การเขียนจดหมาย สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อเต้ย เป็นบุรุษไปรษณีย์ครับ วันนี้พี่ขออาสาให้ความรู้เรื่องการเขียนจดหมายให้กับน้องๆทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่ง จดหมายที่เขียนถึงบุคคลต่างๆ ย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกัน และใช้ภาษาสุภาพ เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย สะอาด เรียบร้อย จ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจน ถ้าส่งทางไปรษณีย์จำเป็นต้องปิดดวงตราไปรษณียากรให้ครบตามราคาที่กำหนด จดหมายที่น้องๆควรรู้จักได้แก่ 1. จดหมายส่วนตัว นักเรียนเขียนถึงพ่อแม่เพื่อนหรือญาติพี่น้อง 2. จดหมายกิจธุระ นักเรียนเขียนถึงครูเพื่อลาป่วยหรือลากิจ เรามาดูการเขียนจดหมายส่วนตัวและจดหมายกิจธุระเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกันนะครับ เริ่มจาก การเขียนจดหมายลาครู คือการเขียนถึงครูเพื่อบอกว่าตนไม่สามารถมาเรียนได้จำเป็นต้องหยุดเรียน อาจเนื่องมาจากกิจธุระจำเป็นหรือเจ็บไข้ได้ป่วย การเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพและเขียนสั้นๆ ใช้กระดาษเขียนจดหมายสีขาว หรือกระดาษสมุดและต้องมีความเรียบร้อย ไม่ฉีกขาดหรือยับยุยี่ ลายมือต้องสวยงาม ไม่มีรอยขูดลบหรือสกปรก และต้องเขียนให้อ่านออก การเขียนจดหมายลาครูมีรูปแบบการเขียนจดหมายดังนี้ แบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษ เขียนที่อยู่ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือ โดยเขียนบ้านเลขที่อยู่ของนักเรียน ตำบล อำเภอ หรือเขต และจังหวัด คำว่าเขตใช้เฉพาะกรุงเทพมหานครครับ วันเดือนปีให้เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษ โดยเขียนวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย คำขึ้นต้นให้เว้นเส้นคั่นหน้ากระดาษ1 นิ้วครึ่ง เนื้อหาให้เขียนกึ่งกลางระหว่างคำขึ้นต้นและวันที่ โดยเขียนบอกสาเหตุการลา และบอกระยะเวลาการลา คำลงท้ายให้เขียนตรงกับวันที่เป็นการบอกกล่าวแสดงความเคารพ เขียนว่าโดยความเคารพอย่างสูง หรือด้วยความเคารพอย่างสูง ลงชื่อให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้าย เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงชัดเจน คำรับรองของผู้ปกครองให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้น เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองลงชื่อกำกับเป็นการรับรองว่า นักเรียนมีธุระจริงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจริง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เราได้เรียนรู้หลักการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูแบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตัวอย่างจดหมายลาครู เริ่มจากที่อยู่ 19 หมู่ 2 ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ 36000 วันที่ 7 มกราคม 2555 คำขึ้นต้น เรียน คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่เคารพ เนื้อความ เนื่องด้วยกระผมป่วย มีอาการปวดท้องและท้องเสีย ไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ กระผมจึงขอหยุดพักการเรียนเป็นเวลา 2 วัน ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 8 มกราคม 2555 เมื่อกระผมหายดีแล้วจะมาเรียนตามปกติ จึงเรียนมาเพื่อทราบ คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง ลงชื่อผู้เขียน เด็กชายสมรักใจดี คำรับรองของผู้ปกครอง ขอรับรองว่าเป็นความจริง ผู้ปกครองลงชื่อกำกับ สมศักดิ์ใจดี น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายลาครูพร้อมๆกันนะครับ การจ่าหน้าซองจดหมายลาครูไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่ใช้คำภาษาเขียนอย่างเหมาะสม เช่น เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ น้องๆครับ เมื่อน้องๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยครับ การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ คือการเขียนจดหมายเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสาร อาจเขียนถึงผู้ใหญ่ เพื่อน ครู เพื่อแจ้งเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทราบ การเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆ ย่อมใช้ภาษาแตกต่างกันออกไป การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ต้องใช้ภาษาสุภาพและแสดงความเคารพ ญาติผู้ใหญ่ได้แก่ บิดา มารดา ปู่ย่า ตายาย ลุงป้าน้าอา เป็นต้น ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ พ่อแม่คำขึ้นต้น ถ้าเป็นพ่อกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ ถ้าเป็นแม่กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพ คำลงท้ายสำหรับพ่อและแม่ควรใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง ปู่ย่าตายาย คำขึ้นต้นถ้าเป็นปู่กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพ ถ้าเป็นย่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพ ถ้าเป็นตากราบเท้าคุณตาที่เคารพ ถ้าเป็นยายกราบเท้าคุณยายที่เคารพ คำลงท้ายสำหรับปู่ย่าตาและยายควรใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูง น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ ที่อยู่ วันที่ คำขึ้นต้น ใจความ คำลงท้าย เป็นยังไงมั่งครับน้องๆ เราได้เรียนรู้หลักการการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่แบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ที่อยู่ 57/7 ถนนช้างม่อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 วันที่ 20 มกราคม 2555 คำขึ้นต้น กราบเท้าคุณป้าที่เคารพ ใจความ เมื่อเดือนที่แล้วผมไปเยี่ยมคุณตาที่บ้าน คุณตาบ่นคิดถึงคุณป้า ผมจึงเขียนจดหมายมาเรียนให้คุณป้าทราบ เพื่อคุณป้าจะได้หาเวลาว่างไปเยี่ยมคุณตาบ้าง ขณะนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมยังจำคำสอนของคุณป้าได้เสมอว่า ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมจึงพยายามเรียนหนังสือ เพื่อให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเต็ม ผมดีใจมาก คุณครูชมผมว่าตั้งใจเรียนและขยันทำการบ้านเสมอ ผมยังจำคำของคุณป้าได้ดีว่า การทำการบ้านเป็นการทบทวนบทเรียนที่ดี ผมจึงปฏิบัติตาม ทำให้ผมเรียนคณิตศาสตร์ดีขึ้น ผมขอรายงานผลการเรียนให้คุณป้าทราบเพียงเท่านี้ ผมขอจบจดหมายไว้เพียงแค่นี้ หวังว่าคุณป้าคงสบายดี ส่วนคุณแม่คุณพ่อและผมสบายดี คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายวิชาการอยากขยันเรียน น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่พร้อมๆกันนะครับ การจ่าหน้าซองจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ เราจะต้องเขียนชื่อและที่อยู่ผู้ฝาก และก็เขียนชื่อและที่อยู่ผู้รับ สุดท้ายคือติดตราไปรษณียากรครับ น้องๆครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ น้องๆต้องกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ